เป็นการนัดไต่สวนพยานบุคคล ที่ศาลเรียกมาให้ถ้อยคำ ในคดีที่ประธานวุฒิสภาส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสาม ประกอบมาตรา แปดสิบสอง ว่า ความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี สิ้นสุดลงเฉพาะตัว ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บสี่ ประกอบ หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บสี่ และวงเล็บห้า หรือไม่
กราบเรียนประธานศาลรัฐธรรมนูญและคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่เคารพกับผมนายพานุมาตร เชิดประเสริฐนักวิชาการคดีรัฐธรรมนูญชำนาญการ ขอนำเรียนการมาศาลของคู่กรณีและพยานดังนี้ ฝ่ายผู้ร้องประธานวุฒิสภามอบฉันทะให้ผู้แทนมาศาลดังนี้ หนึ่ง พลเอกสวัสดิ์ทัศนาสมาชิกวุฒิสภา สอง พลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรสมาชิกวุฒิสภา สาม นายชนินแก่นฮีรัน สี่ นายตรินแก่นฮีรัน และห้า นายอมรสุวรรณโรจน์ ฝ่ายผู้ถูกร้องนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมาศาล พยานศาลรวมสองปากมาศาลดังนี้ หนึ่ง นางสาวแพทองธารชินวัตรผู้ถูกร้อง และสอง นายฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ บัดนี้ทุกฝ่ายพร้อมที่จะให้ถ้อยคำต่อศาลแล้วครับ